แอม Royal เปิด volume สุดแล้วพูดไม่ไม่ดัง ไม่ดังเลยนะครับ คือบ่ดังเนาะไปดูภายในนะครับ มันไม่ดังนะครับนะ ไม่ดังเลย ภายในผมก็เห็นเป็นแบบนี้นี่มองจากด้านหลังนะ โอ้โห นะครับตอนเปิดเครื่องผมได้ยินเสียงรีเลย์ด้วยนะในกรณีไม่ดังนี่เนี่ยทำไมมันไม่ดังล่ะมันก็มีฟิวส์นะฟิวส์ตัวนี้เป็นฟิวส์ลำโพงด้วยนะ นะครับเนี่ย ลืมดูฟิวส์ดิ โอ้ยแต่ฟิวส์ใหญ่ขนาดนี้นะมันไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ว่าก็ไม่แน่นะครับเผื่อบางทีเขาขาดตรงนี้นะถึง นะครับมีฟิวส์ใหญ่มากเลยเนี่ย จริงๆแล้วถ้าใส่ลำลำโพงฟิวส์ลำโพงนี่ก็ห้าแอมป์ก็พออะไรเงี้ยเนาะ แต่นี่ก็มันกี่แอมป์ก็ไม่รู้ละมันใหญ่มากสิบแอมป์เลยเนี่ย ใหญ่อยู่นะครับ ถ้าลำโพงช็อตไหม้ละสิบแอมป์เนี่ยโอ้โห ไม่ขาดหรอกครับอ่ะ รีเลย์เขาลั่นด้วยนะครับนี่มองจากด้านหลังเป็นแบบนี้นะ มองจากด้านเรา จริงๆนะนี่ รีเลย์เขาลั่นจริงๆนะเสียบปลั๊กแล้วนะครับเห็นไหมครับ เสียงลั่นเลยนะครับนี่รีเลย์นะเดี๋ยวผมปิด ถ้าเปิดใหม่ทีนึงนะครับรีเลย์นะครับ อืมนะครับไม่ดังเป็นเพราะอะไรทีนี้ดูด้านหน้ามองถ้ามองจากด้านหน้านะทีนี้นะ มองจาก หน้าเครื่องเลยนะ นะครับผมก็มองเห็นเป็น นี่ก็คือหม้อแปลงไฟนะ ไฟสองร้อยยี่สิบเข้ามาตรงนี้นะ แล้วทีนี้ก็แปลงไฟเข้าสู่กระบวนการ rectify และฟิลเตอร์ ไฟที่ได้ก็ส่งไปเลี้ยงภาคขยายเสียง อีกส่วนหนึ่งก็แปลงออกมา ด้วยชุดนี้เอามาเลี้ยง preamp ด้านหน้า อ่าแล้วทีนี้ ในส่วนของรีเลย์ ตัวนี้ออกจากรีเลย์แล้วก็ปุ๊บเข้าฟิวส์เข้าฟิวส์แล้วออกลำโพง อ่าเป็นลำโพงเสียงทุ้มลำโพงตู้นะ แล้วทีนี้อีกเส้นหนึ่งเอามามา C ผ่าน C เข้าไปขับหม้อแปลง หม้อแปลงตัวนี้ก็เป็นหม้อแปลง
ลายแม่
เอาไว้ทำวงจรเสียงตามสายเอาไปทำเสียงตามสาย
เสียงตามสายหมู่บ้าน ประกาศแพร่เงินนั่น
ถ้าจะส่งกระจายไปตามหมู่บ้านหอกระจายข่าวก็อาจจะเล็กไปนะ เพราะว่าเครื่องรุ่นนี้ เขาบอกว่าเป็นแบบร้อย ดับเบิลยู หรือบ้านเราก็เรียกร้อยวัตต์นั่นแหละ ก็เป็นแบบนี้นะ อันทีนี้เราก็จะมาลองดูว่าทำไมไม่ดังล่ะ ผมต่อเสียงต่ออะไรเข้ามันก็ไม่ดังนะ พูดไมค์มันก็ไม่ดัง นะครับเดี๋ยวเอาไมค์มาลองอีกทีนึงเผื่อผมแกะฝาออกมาแล้วมันดัง นี่ เอาไม้มา เร่งมันลุ่มไว้ เร่งมันลุ่มไว้ โลโลอุ้ยมีไฟไฟ signal ออกด้วยนะเนี่ยไฟ signal ออกนะครับ โอ้เป็นไงครับเพื่อนโอ้ไฟเขียวเลย ตัวนี้เป็นไฟแดงขึ้นตัวนี้ติดก็รีเลย์ลั่นด้วยนะ โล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 ไม่ดังนะเพื่อนไม่ดังนะครับ มันไม่ดังเลย ตัวนี้เราเป็นไงตัวนี้ก็มีไฟเขียวด้วยนะครับตำแหน่งนี้ก็เขียวด้วยตามที่ผมเอ่ยวาจานี่ครับนะ <laughs> ผมบอกเราจะไป เกี่ยวกับอะไรตรงนี้ไหมเนี่ย กดเข้ากดเข้าก็ไม่ดังนะครับนี่เร่งเสียงแล้วนะเอาจนหมดเลยเอาโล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 ไม่ดังนะครับเพื่อน ทีนี้เราก็มาดูว่าภาคขยายมันเนี่ยทั้งๆที่มันก็มีรีเลย์ลั่นแล้วเนี่ยทำไมมันไม่ดัง เราก็มองหา input ของภาคขยายนะ ตรงไหนวะ ตรงนี้นะอ่ะเห็นแล้วนี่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  โอ้มันบังนะ เอานะครับ input ของภาคขยายนี่ครับเนี่ยเนี่ย ให้เราจะจิ้มเข้าไปนะเพื่อนเอามือนี้จกเข้าไปถ้ามันดังได้ก็ถือว่าภาคขยายดี โอ้ดังเว้ยดังอยู่ครับ นี่นะ ภาคขยายดังนะครับ โอ้ภาคขยายดังมันไปไหนล่ะ มันไปแจ็คหรือเปล่าครับเพื่อน นี่มันมาแจ็คแถวนี้เปล่าครับ แจ็คที่ออกมามันก็จะเป็น Pre out amp in เราเอาไมค์เรามาไว้ที่ amp in นะฮะ เว้ยมีเสียงปุ๊กเว้ยถ้าผมพูดใส่ไมค์นะแต่ผมต้องพูดแรงหน่อยโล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  โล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 เห็นไหมครับ ตรง amp in จะไม่เกี่ยวกับ volume บางเครื่องก็เกี่ยวบางเครื่องก็ไม่เกี่ยวเครื่องนี้เครื่องนี้ไม่เกี่ยวนะครับเครื่องนี้ไม่เกี่ยวนะตรง amp in เรารู้แล้วว่าภาคขยายเขาดีนะ และทีนี้ถ้าผมถอดตัวนี้ออก แล้วผมย้ายมาตรงนี้ถ้ามันดังได้เป็นที่แจ็คเลย โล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  โลโลยังไม่ดังโลโลก็ยังไม่ดัง อ่ะได้การแล้วรู้แล้ว หนึ่งครับภาคขยายดีนะฮะ เพราะว่าดีดีรู้รู้ได้จากการเสียบ amp in แล้วมันดังนั้นก็แสดงว่าชุดวงจรด้านหน้าเนี่ยครับสัญญาณมันไม่ผ่านจากชุดนี้ เข้ามา เข้ามาถึงแจ็คเนี่ย นะครับอาจจะเป็นปัญหาที่ volume ตัวนี้ก็เป็นได้หรืออาจจะเป็นที่แจ็คตัวนี้ไม่เชื่อมต่อทางไฟฟ้า เวลาเสียบ amp in เข้าไปนะฮะ มันจะตัดต่อนะครับมันจะตัดต่อระหว่างถ้าเสียบปุ๊บก็ไปเสียบตรง amp in จะตัดต่อชุดนี้ตัดชุดนี้ออกไปนะฮะถ้าถอดออกจะต่อชุดนี้เข้าไปที่แอม อาจจะเป็นปัญหาที่ ตอบสิครับ ก็ไม่ตอบสักที เป็นที่ เออ มันบริไทยถอดสดเนาะ เออ มันก็เป็นที่แจ็คตัวนี้ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ก็ถอดออกมาดู อาจจะได้เปลี่ยน volume ด้วย ทยอยหมุนน็อตออกมาครับเพื่อน ผมก็จะหมุนน็อตออกมาแล้วผมก็จะสไลด์แผ่นนี้มาด้านหลังนะ เพื่อที่จะไปเปลี่ยน volume อะไรพวกนี้แหละนะครับ volume มัน มันไม่ค่อยได้การแล้วนะครับ หมุนไปมันสะดุดแล้วนะ แล้วมันก็ได้ยินเสียงไอ้ เสียงแปลงเขามันดังแคลกๆอยู่ข้างในเนี่ย volume ต้องพังแน่ๆเลยเพื่อน การเช็คว่าจะต้องไปดู volume ก็ดังที่เพื่อนเห็นนะครับ เอามือจิ้มเข้าไปแล้วมัน มันดังขยายเสียงไปได้ ก็แสดงว่าผมไม่ต้องมาดูในส่วนหน้าเลยนะ โอ้โห หรือขนาดนี้เลยเหรอที่จะเปลี่ยน volume ใช่แล้ว นะครับนะ แล้วผมก็รื้อออกมาผมจะทำความสะอาด พวกแจ็คด้วยนะครับไปตรวจดูแจ็คทีละตัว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  จริงๆไม่ต้องทำเหมือนผมก็ได้นะครับ ก็ ซ่อมตามอาการก็ดำเนินการไปในลักษณะนี้ผมจะเปลี่ยน volume ก็เพียงแค่นั้น แต่ถ้าเกิดว่าจะทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ก็เรื่องมาอย่างผมทำเนี่ยครับ ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ <laughs> ก็ได้ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะเพื่อนนะถ้าขยายดังแล้วเอามือจิ้มตรงพ้นของเขานะฮะ เมื่อดังได้แล้วก็ดูในส่วนนี้ก็มีแต่ volume กับแจ็คเพียงเท่านั้นนะครับ แต่ในที่นี้ volume มันคอแคกนะครับจะเปลี่ยน volume นะครับ ปัดฝุ่นออกนะครับ ไม่ได้ทำอะไรนะครับตอนนี้ จุดแบตเตอรี่ดีมากเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวดู volume นี่ แบบนี้นะ เราวัดดูได้ด้วยนะครับ เวลาเราเล่นสุดนะครับ วัดโอห์มตรงนี้นะ อืมปกติแล้ว volume ทั่วไปถ้าเลขจนศูนย์ก็ศูนย์เลยนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีนะ ตัวนี้ขาดไปแล้วนะ เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ดูตัวอื่นด้วยนะครับ ถ้าตัวไหนมีปัญหาก็จะตามดู ตัวนี้ก็เป็นพวก อีควอไลเซอร์ของเขาครับ แล้วตัวนี้นะสำคัญที่มันไม่ดังก็เพราะตัวนี้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวนี้ก็ดังแล้วนะครับ เปลี่ยน volume ละ ไม่เสียบละ
ใช้งานได้โลโลทดสอบทดสอบ
ตัวปรับ
ตัวปรับไมค์ไม่ดี โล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  ไม่ใช่ปรับไมค์เขาเรียกว่าโทน โทนนี้ ใช้ไม่ได้
โลโล นี่ไง
โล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 
โลโล
โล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  ทดสอบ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 
volume volume ต่างๆนะ เสียหายนะครับ พิจารณาการเปลี่ยน หรือพิจารณาการฉีดน้ำยาล้าง volume เข้าไปนะครับ เพื่อนๆครับ ทีนี้ พวกโทนเนี่ยนะ ก็เปลี่ยนเลยนะครับ หากมันเขาเรียกอะไรอ่ะ หากมันงบประมาณไม่บานปลายนะ หากลูกค้าไม่ได้คุมงบประมาณในการซ่อมไว้ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับนะ เราจะได้ปรับทุ้มแหลมได้อย่างดีนะ มีอาไม่ด้วยนะครับนะ โอ้ยอาไม่เลย <laughs> สกรีนไว้ที่แผ่นวงจรไปที่เรียบร้อยนะครับ เขาสกรีนเบอร์ไว้แล้ว ไม่ยากนะครับ volume นะครับ volume ตัวเดิม ห้าสิบ เค นะครับ ไอที่ใส่นะ ร้อย เค นะมันจะดังไหมเนี่ย จัดไปนะครับ เปลี่ยนหมดเลย volume เนี่ย ดำเนินการเปลี่ยน volume นะครับเพื่อนๆครับ
เดี๋ยวนี้แม่นบ่น้อนั้นพี่น้อง
ดังเลย
อันหนึ่งเพิ่นว่าแนวนั้นนำห่างไผเห็นก็อยากหลีกไผ
ดังเลยใช้งานได้เลยนะเนี่ยเปลี่ยน volume
ล้อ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 
ไผเห็นก็อยากเว้นบ่เที่ยวเส้นดอกห่วงทาง
ล้อล้อ ล้อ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 
ก็ volume มันเสียนะ เปลี่ยน volume แล้ว โอ้ ดังดีเลย การเช็คก็ดังที่เพื่อนเห็นนะครับนะ
ใส่ใจจังสีเหลียวละน้อง
เช็คแบบที่เพื่อนเห็นนั่นแหละ
เพิ่นว่าห่างเขามาชวนเราก็อยากดัง
ปิดฝาละไง ดำเนินการซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ การค้นหาจุดเสีย โดยการใช้มือจิ้มข้อดังที่เพื่อนเห็นนั่นแล้วนะครับ ชวิลังทานะครับ แล้วก็ดีเจวิทสโกกดาก ก็คงจะต้องจบคลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ความสุขจงมีกับทุกคนครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ
เป็นฮ้อนเป็นฮ้อน
เป็นฮ้อนเป็นฮ้อน
เฮ็ดเด้บ่หัวใจ อย่าพาออกมาได้ที่เอาสันไลล้างความคิดหอ